นะคะการแสดงนะคะเซิ้งภูไทยนะคะ นักแสดงนะคะ มีดังชื่อดังต่อไปนี้นะคะ เด็กชายธนชัยกุมพันธ์นะคะเด็กหญิงกุลณัชชาวรสารนะคะ เด็กชายกิติพงศ์ใบศรี เด็กหญิงณัฐนิชานิรเดช เด็กชายปิยเมธบุตรพรหมเด็กหญิงณัชชาหมอยาดี เด็กชายกิติชัยพัฒนาโชติ เด็กหญิงวันวิสาล้ำจุมจัง คนที่ ตีกองกองอยู่ไหนคะกอง แคนอยู่ไหนคะกองกับแคนอยู่ไหนคะ ยิ้มด้วยนะคะยิ้มด้วยนะคะ นักเรียนนะคะที่ตีกองนะคะเด็กชายวิรชัดสิริกิตนะคะ เด็กชายคมกฤษพระสว่างนะคะหมอแคนแคนทำไมไม่เป่าล่ะลูก สวยนะคะ ยิ้มด้วยนะคะแป๊บซี่ด้วยนะคะ ใครทำสวยมีรางวัลนะคะวันนี้รางวัลเตรียมมาเพียบเลยนะคะ